ตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านสู่คลื่นแห่งความสุข สาระและความบันเทิง รื่นเริงใจกับวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุโขทัย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทสุโขทัย ร่วมสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต รู้ใจและใกล้ชิดผู้ฟัง วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้สู่ความสุข
มีคุณธรรมนำใจใช้ชีวิตพอเพียงหลีกเลี่ยงอบายมุขท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุโขทัย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์สำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่กรมประชาสัมพันธ์จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตครับ
ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยม ท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการ พุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระมหาดวงอำนาจ สิริมังคโล วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรมเพื่อน้อมนำมากล่าว ให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่เจ็ด เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด นะต้องขออภัยคณะศรัทธาญาติโยมด้วย นะที่เป็นท่านผู้ฟัง ที่อาจจะรอฟังในรายการพุทธธรรมนำชีวิต แต่ว่าผู้ฟังเนี่ยรอฟัง ผู้จัดรายการไม่ได้มาจัดโยม นะเพราะว่าหนึ่งก็คือไอ ในส่วนหนึ่ง นะแล้วก็ร่างกายรวน นะ สัมผัสได้เลยว่าร่างกายเริ่มต่อต้าน เพราะว่า จัดระเบียบให้เขาไม่เพียงพอ นะก็เริ่มป่วย แต่ตอนนี้ถามว่ายังไอไหมนิดหน่อย นะ ก็สามารถทำหน้าที่ได้คือเก่า นะถ้าไอมากๆก็ไม่จัดโยมเพราะว่าการที่จะมานั่งพูดแล้วก็มานั่งไอพูดไปไอไปเนี่ย มันดูเสียบุคลิกนะ ก็เป็นเหตุที่ไม่ควรจะเป็นแบบนั้น นะก็ เมื่อทุกอย่างเข้าสู่ภาวะปกติ เราก็กลับมาทำหน้าที่ของเรา เห็นทราบว่า เจ้าหน้าที่เองก็เจ็บป่วยเหมือนกันโดยเฉพาะคุณธนกิจมาศแมน ว่าเห็นว่าไม่สบายเหมือนกัน นะ ก็ดูแลสุขภาพญาติโยมทั้งหลายช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนี่ฝนน่าจะ จวนจะหมดแล้วมั้ง นะแต่ว่าผลกระทบที่เกิดจากฝนเนี่ยยังคงปรากฏให้เห็นอยู่ทางโซนภาคเหนือ เอาเข้าจริงๆในทางภาคเหนือเนี่ยโดนทุกจังหวัดเลยนะ ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ยกเว้นจังหวัดเดียวที่เหมือนจะไม่ถูกกล่าวขานถึงเลยแล้วก็ไม่น่าจะมีภัยพิบัติทางน้ำก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เนี่ยเหมือนหายไปจากสารระบบเลยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย หลุดออกไปเลยก็คือ ไม่ได้รับผลกระทบใดๆบางโยมยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะแม่ฮ่องสอนก็มีป่าเขาลำเนาไพรเยอะพอสมควรเหมือนกัน แต่ไม่ได้รับอิทธิพลจากน้ำน้ำป่า นะ ไม่เห็นได้รับอิทธิพลจากน้ำป่าแสดงว่า ในโซนนั้นมีการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยน้อย นะคาดว่านะ ก็จึงไม่ได้รับผลกระทบด้วย นะ เอา ทางเชียงใหม่นี่ก็หนักเลยในรอบกี่ปีไม่รู้โยมไม่ได้มีปรากฏไว้ นะว่าเกิดน้ำท่วมใหญ่แบบนี้ ปีนี้เนี่ยถือว่า หนักแทบจะทุกจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงราย นะในพื้นที่ที่น้ำเข้าถึง ไม่ว่าจะจะเป็นจังหวัดไหนก็ตามเชียงใหม่เชียงรายที่พื้นที่ที่น้ำเข้าถึงก็ได้รับผลกระทบ นี่เมื่อวานนี้แอบแวบไปดูทางสุโขทัย ทางด้าน ฝั่งตรงข้ามสะพานแม่ย่าโยม นะมีน้ำท่วมขังหน้าโรงพยาบาลสวรรคโลกนี่ก็ มีน้ำ นะ มีน้ำท่วมพอสมควรแต่ก็ น่าจะไม่ถึงขั้นวิกฤต นะ เพราะว่าน้ำในแม่น้ำลำคลองยังพอระบายลงไปได้ยังไม่เอ่อล้นขึ้นมา แล้วคิดว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยระบบของการบริหารจัดการเนี่ยน่าจะเอาอยู่คาดว่านะ เพราะว่าพื้นที่น้ำหน้าวิไลนาฏศิลป์ก็ดีโรงเรียนชายสุโขทัยวิทยาก็ดี ในโซนตรงนั้นเนี่ยยังถือว่าน้ำเนี่ยยังสามารถผ่องถ่ายไปได้ยังไม่ถึงกับล้น นะก็ ไม่น่าห่วง นะของจังหวัดสุโขทัยนะคิดว่ารอบนี้ไม่น่าห่วง แล้วโซนทางสวรรคโลกนี้ทางเขาเรียกอะไรอ่ะ ทาง คลองกระจง นะทางท่าเกษมคลองกระจงตรงนั้นก็ มีบางจุดที่มันแตกมาอะไรต่างๆก็ได้รับผลกระทบจากน้ำแต่ก็น่าจะไม่หนักหนาสาหัสเท่าใดคาดว่านะ ที่พูดอย่างนี้เนี่ยก็คืออย่างที่กล่าวในครั้งก่อนๆว่าขอเป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่แล้วกัน นะคงจะหมดแล้วมั้งโยมรอบนี้ น่าจะเป็นรอบปิดท้ายก่อนที่จะเข้าฤดูหนาว นะเมื่อ หมดฝนแล้วก็จะเป็นฤดูหนาวทีนี้อาตมาว่าทางเหนือน่าจะหนาวหนักนะ เพราะว่าความชื้นมันเยอะในส่วนของน้ำ ฝนตกเยอะ ปีนี้ก็น่าจะหนาวจัดเนี่ยทางเหนือ แล้วคิดดูว่าในขณะที่หนาวจัดนี่ สภาพการเป็นอยู่โดยเฉพาะบนดอยเนี่ยอาตมาว่าน่าจะลำบาก นะ มีโครงการอยู่ในหัวอยู่ว่าจะชวนโยมทำผ้าห่ม นะชวนโยมบริจาคผ้าห่มคนละผืนเนี่ยเดี๋ยว สืบราคาจริงๆอาตมาซื้อผ้าห่มนาโนเนี่ย ผืนละสักสองร้อยได้มั้ง นะเอาไว้ต้อนรับญาติโยมที่จะมางานกฐิน เตรียมสั่งไว้อยู่ นะก็พอได้อุ่นอยู่โยมเป็นผ้าห่มจะว่าหนาก็ไม่หนาจะว่าบางก็ไม่บางแต่ห่มแล้วมันสบายตัว แล้วมันก็อบอุ่น นะพอสมควร ในส่วนของวัดเองเนี่ยอาตมาตั้งใจว่าจะ ซื้อไว้สักห้าสิบผืน แต่ในส่วนที่จะนำไปบริจาคเนี่ยว่าจะชวนญาติโยมอยู่ อาจจะสักสองสามร้อยผืนไม่รู้ว่าจะมีใคร สามารถที่จะร่วมบริจาคได้ไหมในวันข้างหน้าเดี๋ยวรอก่อนโยม นะรอให้ผ่านพ้นในช่วงเวลา นะน่าจะต้องเป็นหลังลอยกระทงนั่นแหละ ก็จะรวบรวม แต่ถ้าหากว่าดูสถานการณ์แล้วว่าโอเคมัน มันน่าที่จะนำไปบริจาคก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง นะเอาญาติโยมทั้งหลายมงคลชีวิตนะถึงข้อไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้เหมือนกัน นะครั้งที่แล้ว พูดถึงมงคลชีวิตข้อที่ ข้อที่เท่าใด มีใครจำได้ไหมเนี่ยผู้พูดเองก็งงเหมือนกันโยมว่าข้อที่สามสิบสองหรือสามสิบสามนี่แหละโยม นะมีใครจำได้ไหมว่าเรากล่าวถึงมงคลข้อที่เท่าใด นะ แม้ผู้พูดเองก็ งงโยมเพราะทิ้งช่วงไปหลาย นะทิ้งช่วงไปหลายเวลาก็เลยทำให้งงว่า เรากล่าวมาถึงข้อไหนอย่างไร มีใครจำได้ไหม นะ อาตมาว่าไม่ว่าน่าจะเป็นข้อที่สามสิบสองนะไม่สามสิบสองก็สามสิบสามแล้วกัน นะแต่คิดว่าน่าจะเป็นข้อที่สามสิบสองเพราะขั้นหน้าไว้ ก็ ถ้ากล่าวซ้ำก็ไม่เป็นไร นะก็ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกัน สำหรับมงคลชีวิตนะ ถ้าหากว่ากล่าวซ้ำข้อก็ถือว่าเป็นการทบทวนเรื่องราวต่างๆนะให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเพราะว่า ห่างหายไปนาน เอามงคลข้อที่สามสิบสองเขากล่าวอย่างนี้ว่า มงคลสามสิบสองต้องถากถาง ประพฤติทางบริสุทธิ์ สู่สุขสันต์ จุดมุ่งหมายพุทธศาสตร์ที่สำคัญ คือพรหมจรรย์วิสัย ในโลกี กามารมณ์ครอบงำมวลมนุษย์ ดิ้นไม่หลุดยิ่งไล่คล้ายยิ่งหนี เกิดทะเลาะดุด่าท้าต่อยตี เสียชีวีเสียคนเพราะกลกาม นี่คือในเรื่องของมงคลข้อที่สามสิบสองเขาบอกว่าการประพฤติพรหมจรรย์โยม มงคลข้อที่ที่ นะสามสิบสองกล่าวถึงเรื่องการประพฤติพรหมจรรย์ นะภาษาบาลีบอกพรหมจริยา นะพรหมจริยันจะ ก็คือการประพฤติพรหมจรรย์ นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีคำเปรียบเปรยบอกว่าชาวสวนชาวไร่เนี่ยเขาหลังจากถางป่าเผาหญ้าแล้วเนี่ยต้องรีบปลูกพืชผัก ผลไม้ที่ต้องการลงไป นะก่อนที่หญ้าจะกลับมาระบาดขึ้นใหม่ฉันใด คนเราเมื่อบำเพ็ญตบะทำความเพียร เผากิเลสจนเบาบางลงแล้วเนี่ย ก็ต้องรีบปลูกฝังคุณธรรม นะต่างๆลงในใจด้วยการประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อ ยกระดับจิตของตนให้สูงขึ้นก่อนที่กิเลสทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะฟูกลับขึ้นมาใหม่อีกฉันนั้น นี่คือคำเปรียบเปรยโยม คือชาวไร่ชาวนาเขาถากถางหญ้าเนี่ย นะเสร็จแล้วเนี่ยกำจัดวัชพืชเรียบร้อยแล้วก็ต้องรีบ รีบอะไรรีบถากถางรีบถากถางเสร็จเรียบร้อยก็คือรีบปลูก ผักผลไม้ที่ตนเองต้องการ นั่นโยม เพราะว่าไม่งั้นถ้ามัวช้าเนี่ยเดี๋ยววัชพืชต่างๆมันก็จะก่อเกิดกำเนิดขึ้นมาอีก เป็นปัญหาอีก เหมือนกันเขาบอกว่าในทางธรรมเนี่ยใครก็ตามที่บำเพ็ญตบะโยมก็คือมีความเพียรเผากิเลส ดีแล้วเนี่ยก็ต้องรีบที่จะประพฤติในส่วนของพรหมจรรย์ นะครับว่าพรหมจรรย์ญาติโยมทั้งหลาย เขาบอกการประพฤติพรหมจรรย์ในส่วนของการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยมีความหมายว่าประพฤติตนอย่างพรหม คือความประพฤติอันประเสริฐนะหมายถึงการประพฤติตามคุณธรรมต่างๆญาติโยมทั้งหลาย การประพฤติตามคุณธรรมในทางพุทธศาสนาให้เคร่งครัดยิ่งขึ้น นะเพื่อป้องกันไม่ให้กิเลสเนี่ยฟูกลับขึ้นมาดังที่กล่าวแล้วจนกระทั่งเนี่ยประพฤติจนหมดกิเลสนะต้องผ่านขั้นตอนต่างๆในทางพระพุทธศาสนา นะ เพราะฉะนั้นในส่วนของทางพระพุทธศาสนาเนี่ยแบ่งออกภพภูมิโยม เป็นหลักๆเลยออกเป็นสองส่วน นะสองส่วนนี้หมายความว่ายังไงคือในส่วนของที่เป็นโลกิยะกับเป็นโลกุตระ อันนี้เอาแบบว่า ตัด สั้น ครบถ้วนกระบวนความเลยนะแยกเป็นสองส่วนโลกิยะกับโลกุตระนะหรือถ้าพูดเป็นภาษาเต็มๆก็โลกุตระกับเอาโทษนะโลกิยะภูมินะกับโลกุตระภูมิ นี่ แน่นอนโลกิยะเนี่ยมันถ้าพูดถึงเป็นภาษา สั้นๆโลกิยะก็คือโลกีโยม นะ โลกิยะก็คือโลกีก็คือยังเกี่ยวกับโลกอยู่ยังคล้องแว้งอยู่กับโลกยังวนเวียนอยู่กับโลกก็ว่าอย่างนั้นเถอะ นะไม่ได้สลัดตนให้พ้นจากโลกว่างั้น นะซึ่งจะไม่เจาะประเด็นลึกให้กับญาติโยมได้ฟังว่าจะบอกว่าโลกิยะเนี่ยมีอะไรบ้างมีกามาวจรภูมิรูปาวจรภูมินะอันนี้จะไม่ได้กล่าวถึงหรือแม้แต่อรูปาวจรภูมิ นะที่แบ่งแยกออกไปในส่วนของโลกิยะเนี่ยก็จะไม่กล่าวให้มันลึกไปขนาดนั้น นะเดี๋ยวท่านผู้ฟังก็จะโอ้แตกแขนงไปใหญ่เลยทีนี้นะเอาแค่หลักๆแล้วกัน เพราะฉะนั้นจะกล่าวถึงในเรื่องของโลกิยภูมิ นะในเบื้องต้นก่อนโลกิยภูมิก็คือภูมิของโลกนี่แหละ ถ้าเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งนะ ก็คือยังมีสุขมีทุกข์เนี่ยที่มันคละเคล้ากันไปญาติโยมทั้งหลาย เหมือนพวกเราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเรียกว่าเป็นโลกิยภูมิ นะยังมีสุขมีทุกข์ยังสั่นคลอนเพราะสุขและทุกข์นั้น ยังมีการปรุงแต่งในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ตามความชอบใจหรือไม่ชอบใจของตนเอง ยังมีรักมีโลภมีโกรธมีหลง นะสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นโลกีวิสัยทั้งนั้นเลยนะเป็นโลกียภูมิ อันเนี้ย คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับแทบจะทุกสรรพชีวิตนั่นแหละญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งการที่เราใช้ชีวิตที่ว่ามีทั้งสุขทั้งทุกข์เนี่ยคละเคล้ากัน นะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยวนเวียน นะ อยู่ ในวัฏสงสารเนี่ย ไม่อาจที่จะสลัดตน ให้พ้นจากสังสารวัฏได้ญาติโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นมันก็จะโคจรอยู่อย่างนี้แหละอย่างที่อาตมาบอกว่าโคจรไปในภพภูมิต่างๆไม่ว่ากามาวจรรูปาวจร นะ อรูปาวจรจร นะมันก็จะวนเวียนอย่างนี้ที่เรียกว่าวัฏฏะสงสารเนี่ย นะโคจรอยู่อย่างนี้ตามคุณธรรมที่เกิดขึ้นในจิตในใจของตนเองนะโดยความหมายย่อๆก็จะประมาณนี้ ส่วนในสิ่งที่เรียกว่าโลกุตตรภูมิเนี่ยญาติโยมทั้งหลาย นะ สิ่งที่เรียกว่าโลกุตตรภูมิ นะโลกุตตระก็คือพ้นนะ ยิ่งกว่าโลกนะ โยม นะก็คือหมายความว่าสลัดตนเนี่ยให้หลุดพ้น จากโลกหรือสังสารวัฏเนี่ยก็กล่าวได้ญาติโยมทั้งหลาย เป็นการเปรียบเทียบให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ในส่วนของโลกุตตระเนี่ยก็คือ นะพ้นจากโลก ในมุมหนึ่ง นะหรือเรียกว่าถ้าแตกแขนงออกมาเขาจะมีออกมาโลกุตตรภูมิเก้าอย่างเคยได้ยินไหม นะมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนี่เขาก็มีกล่าวไว้นะในหลักสูตรของนักธรรมชั้นตรีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะไม่นักธรรมชั้นตรีก็นักธรรมชั้นโทเนี่ย นะโลกุตระภูมิเก้าอย่างมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง มรรคสี่ก็คือโสดาปัตติมรรค นะสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรคนะโยม นะ ต่อมาผลสี่ก็เหมือนกัน นะผลสี่ก็ โสดาปัตติผลสกทาคามิผลอนาคามิผล อรหัตตผล นะนิพพานหนึ่งก็คือนิพพานก็ตรงตัวอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือเรียกว่าโลกุตตรธรรม นะก็คือธรรมที่พ้นจากโลกญาติโยมทั้งหลายปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากโลก นะซึ่ง ถามว่าณปัจจุบันเนี่ยอาตมาก็ยังเข้าไม่ถึงนะต้องบอกแบบนี้ก่อนในเรื่องของโลกุตตรธรรม นะก็ยังเป็นพระโยคาวจรเนี่ยที่ต้องศึกษา นะเป็นเสขะที่ยังต้องศึกษาเรียนรู้ ที่จะประพฤติปฏิบัติตนเนี่ยให้ยกระดับจิตของตนให้สูงขึ้น ไม่ได้มีคนวิเศษจนถึงเป็นอริยสงฆ์อันนี้คือยอมรับในส่วนของตนเองมิอาจกล่าวอ้างว่าเป็นอริยสงฆ์ได้ญาติโยมทั้งหลายเป็นเพียงสมมุติสงฆ์ ที่พัฒนาตนในแบบที่ตนเองนั้นเนี่ยมองเห็นแล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนาในบางจุด นะ ให้มันดีขึ้น เอาละในส่วนของญาติโยมเองเนี่ยก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติได้นะในสิ่งเหล่านี้ นะการที่ท่านทั้งหลายได้ประพฤติพรหมจรรย์ นะไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีลเนี่ยก็ถือว่าเป็นการประพฤติพรหมจรรย์นะ อยู่ในกรอบฝึกตนนะฝึกหัดดัดตน ให้อยู่กับร่องกับรอยเนี่ยมีการประพฤติธรรมเป็นต้นโดยการรักษาคุณภาพจิตของตนเองสิ่งเหล่านี้เนี่ยโยม นะถือว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติที่เล็งเห็นผล เพื่อยกระดับจิต จิตตนทั้งนั้นแหละ แต่อยู่ที่ว่าเราจะขวนขวาย หรือว่าใส่ใจในสิ่งเหล่านั้นมากน้อยเพียงใด ก็แค่นั้นเอง เนาะ เพราะฉะนั้นในส่วนของพรหมจรรย์ดังที่กล่าวญาติโยมทั้งหลาย นะประพฤติดุจดังพรหมประพฤติเพื่อความบริสุทธิ์หมดจด นะจะหมดจดได้จะบริสุทธิ์ได้มันก็ต้องผ่านการฝึกหัดดัดตน นะให้มันเหมาะมันควร ในแบบที่ควรจะเป็นก็แล้วกันเอา เพราะฉะนั้นแล้วก็กล่าวโดยย่อนะโดยบทสรุป นะให้ญาติโยมได้ฟัง นะประมาณนี้ เนาะอย่างบุคคลที่เป็นคฤหัสถ์ฆราวาสเนี่ย ก็รักษาศีลนั่นแหละโยมการรักษาศีลเบื้องต้นฆราวาสก็ศีลห้าข้อ นะประพฤติพรหมจรรย์ นะรักษาศีลห้าข้อ นะ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าคงไม่ต้องอธิบายแล้วมั้ง นะเพราะว่าโยมที่ฟังธรรมส่วนใหญ่ก็รู้จักเข้าวัดกันอยู่แล้ว นะไปวัดคราใดก็ได้สมาธิสมาทานศีลครานั้น เนาะก็เอาประนั้นว่า ไม่ขยายความต่อในส่วนของตรงนี้แล้วกันเป็นอันว่าให้พวกเรารู้โดยพฤตินัยนี่แหละ นะว่าเป็นฆราวาสญาติโยมหลักๆก็คือการรักษาศีล ให้บริสุทธิ์นี่แหละ นะเอา ในส่วนของญาติโยมเองก็ นะ อย่างที่บอกเนาะเบื้องต้นก็ศีลห้าแต่ถ้าหากว่าเหนือขึ้นมาหน่อย นะก็รักษาศีลแปด ศีลแปดก็จะละเอียดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งกฎเกณฑ์ของเขาก็ ก็มากขึ้นมาอีกหน่อย นะ นั่นคือการรักษาศีลนะความละเอียด นะจากการประพฤติทางกายมันก็เพิ่มขึ้น นะการสำรวมระวังมันก็เพิ่มขึ้นนะจึงต้องใช้สติสัมปชัญญะเนี่ยควบคุมดูแล นะกายและจิตของตนเพิ่มขึ้นในเรื่องของศีล ที่จะรักษาอย่างที่บอกกันนะ นะ หรือนอกเหนือจากนั้นก็นู่นเลยศีลของพระคุณเจ้าเนี่ยออกบวชเลย นะถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้ออย่างเงี้ยยกตัวอย่าง โยมก็ เอาพิจารณาเอาแล้วกัน ทีนี้มาถึงงานของวัดหน่อยโยมประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะก่อนจะหมดเวลา นะก็ในเรื่องของโดมเนี่ยที่เป็นเจ้าภาพโดมเนี่ยโยมยังสามารถทำได้เรื่อยนะแต่ว่าอาจจะทำตามกำหนดเวลาไม่ทันแล้วเพราะว่า เจ้าภาพไม่เพียงพอที่จะมัดจำแล้วก็ ที่จะทำ นะก็ต้องขยับเวลาออกไปสักนิดหนึ่งอาจจะล่าช้าไปหน่อยต้องขออภัยโยมด้วยแต่โยมสามารถที่จะจองเป็นเจ้าภาพได้เรื่อยๆนะ นะเมื่อทุกอย่างพร้อม อาตมาก็จะ ทำในสิ่งที่ ที่ตั้งใจไว้ นะแต่ว่า ปัจจัยที่โยมบริจาคมาก็จะอยู่ในบัญชีวัดอยู่แล้ว นะไม่ต้องกลัวว่าอาตมาตายแล้วปัจจัยของโยมจะสูญถึงแม้ว่าอาตมาตายหรือมรณภาพโยมไม่ต้องกลัวว่าทรัพย์สินทุกอย่างของเจ้าวาดนะก็ต้องตกเป็นของวัด ทั้งสิ้นนะไม่ต้องกลัวว่าอาตมาตายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะขาดศูนย์ นะทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเดินหน้าต่อได้เนาะในส่วนตรงนี้ ทีนี้พูดถึงเรื่องของการทำบุญนะหลังจากออกพรรษาจริงๆที่วัดมีเทศมหาชาติเมื่อครั้งที่ผ่านมาวันพระที่ผ่านมาในเทศมหาชาติโอ้พระท่านเทศกัน โชว์ความสามารถกันในแบบที่ท่านถนัดนั่นแหละ นะอาจจะถูกใจไม่ถูกใจใครไม่รู้แต่สำหรับอาตมาถือว่า ท่านได้ทำหน้าที่ของท่านตามความสามารถที่ท่านพอจะทำได้ ในส่วนตรงนี้ นะวันออกพรรษาก็จะมีการเทศน์มหาชาติอีกครั้งหนึ่งญาติโยมทั้งหลาย นะก็ขอใช้เสียงนี้เชิญชวนญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะ มาร่วมงานเทศน์มหาชาติด้วยกันวันออกพรรษาที่วัดสวรรคาราม นะสามารถมาชมได้ทั้ง นะไม่ใช่มาชมมารับฟังได้ทั้งเช้าและบ่ายโยม ตอนช่วงบ่ายก็เริ่มตั้งแต่เที่ยงวันเลย นะตอนเช้าก็ตั้งแต่เช้าหลังจากฉันเช้าเสร็จก็ลุยเลยในส่วนของการเทศน์มหาชาติ ญาติโยมทั้งหลาย นะญาติโยมก็สามารถมาร่วมสดับรับฟังได้ตั้งแต่เวลาประมาณ เก้านาฬิกาเป็นต้นไป นะช่วงเช้าก็ทำบุญปกติ นะทำบุญปกติ นะตอนช่วง เก้าโมงก็เริ่มลุยจนถึง สิบเอ็ดโมงในการเทศน์มหาชาติแล้วก็พักฉันเพลเสร็จแล้วก็เที่ยงวัน นะก็ลุยต่อ มาไม่เกินบ่ายสามโมงก็น่าจะจบในส่วนตรงนี้ นะชี้แจงให้ญาติโยมได้ทราบแล้วกันว่าถ้าใครจะมาฟังเทศน์มหาชาติที่วัดสวรรคารามก็อนุโมทนาด้วย อีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำบุญอดีตเจ้าวาดของวัดสวรรคารามหรือทำบุญบุรพาจารย์ นะ ก็คือจะมีการประทำบุญอดีตเจ้าวาดทุกปีโยม นะญาติโยมทั้งหลายก็สามารถมาร่วมได้ในวันที่ปกติแล้วเนี่ยจะทำวันที่สามสิบกับสามสิบเอ็ดคือวันที่สามสิบเนี่ย มีการสวดพุทธมนต์เย็นสวดพระอภิธรรมแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยจะทำบุญตักบาตรเช้านะก็เป็นอันเสร็จพิธี แต่ทีนี้อาตมาเห็นว่าควรเปิดโอกาสให้คนที่เดินอยู่ไกลๆเนี่ยได้เดินทางมาร่วมบุญกับเราบ้าง นะถ้าหากว่าสวดมนต์เย็นเลยบางทีกลับบ้านมันมืดกว่าจะถึงบ้านนะคนไกลๆเขาก็ลำบาก เช้าเลยบางทีจะแหมจะมาร่วมทำบุญที่วัดแต่เช้าเนี่ยเจ็ดโมงเช้าพระลงขึ้นศาลาแล้วมันก็ มันก็ไม่ทันอ่ะคนอยู่ไกลๆเขาก็ลำบากก็เลยเสนอกับคณะกรรมการว่าเราน่าจะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย นะจากเย็นเช้าให้กลายมาเป็นเพลมื้อเดียว นะท่านคณะกรรมการวัดสวรรคารามก็เห็นด้วยในมติที่ประชุมก็เลยตกลงกันว่า งานทำบุญอดีตเจ้าวาดนั้นเนี่ยจะทำในวันที่สามสิบเอ็ด ตุลาก็คือเป็นวันมรณภาพของหลวงปู่เจ้าคุณสวรรค์ นะอดีตเจ้าคณะจังหวัดสวรรคโลกอดีตเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย นะ ก็จะทำในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะช่วงเวลา สิบนาฬิกา นะเพลนั่นแหละโยม สิบโมง เราจะมีการ สวดพุทธมนต์ ในงานบุรพาจารย์นะก็คือทำบุญอดีตเจ้าวาด นะ ญาติโยมทั้งหลายก็สามารถมาร่วมบุญได้และในวันนั้นเนี่ย อาตมาภาพก็จะมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะโรงเรียนเทศบาลวัดสวรรคารามเนี่ยทั้งโรงเรียนเลย เพราะฉะนั้นเปิดรับเจ้าภาพจำนวนหนึ่งร้อยทุนทุนละห้าร้อยบาทนะ ญาติโยมทั้งหลายก็สามารถร่วมนะเป็นเจ้าภาพแจกทุนในวันบุรพาจารย์ได้ แล้วถ้าโยมเป็นเจ้าภาพในการมอบทุนการศึกษาเนี่ยในวันนั้นเนี่ยอยากให้โยมมามอบด้วยตัวของโยมเองด้วย อาตมาก็จะนำปัจจัยใส่ซองเตรียมไว้ นะคนที่เป็นเจ้าภาพก็อยากให้มาร่วมงานแล้วก็มามอบด้วยมือของโยมเองไม่ใช่ว่าแจกทุนการศึกษาอาตมาเป็นคนแจกนะก็คืออยากให้โยมเลยแหละเป็นคนแจกหรือส่งตัวแทนมาสักคนหนึ่งแต่ถ้าหากว่าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร นะไม่สะดวกในการมาด้วยตัวเอง ก็เดี๋ยวหาบุคคลอื่นหรือถ้าไม่มีใครอาตมาแจกได้แต่ว่าหลักๆแล้วอยากให้ท่านเจ้าภาพเนี่ยได้มามอบทุนการศึกษาด้วยตัวของท่านเอง นะถ้าใครสนใจที่จะเป็นเจ้าภาพมอบทุนการศึกษาหนึ่งร้อยทุน นะก็คือทุนละห้าร้อยบาทญาติโยมทั้งหลายก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ได้นะเมื่อวานนี้มีบ้านงานงานศพโยมแม่สวนสุวรรณชื่น นะจองเป็นเจ้าภาพบ้างแล้วก็ต้องขออนุโมทนาแล้วกันนะฝากข่าวประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมได้ทราบโดยทั่วกันเอาละวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร